ถ้าคุณกำลังมองหาสินเชื่อเพื่อที่จะทำธุรกิจหรือสินเชื่อเพื่องานอเนกประสงค์วันนี้ผม นำสินเชื่อ ส่วนบุคคลของ J Money มาเล่ามาวิเคราะห์มารีวิวให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับวันนี้ครับผมนำตัวสินเชื่อเพื่อ การใช้จ่ายในประสงค์นะครับหรือสินเชื่อลักษณะของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นของ J Money นะครับมารีวิวให้ฟังนะครับซึ่งจริงๆก็ผมก็รีวิวให้ดูแล้วแหละนะครับใน เว็บไซต์เถ้าแก่ใหม่นะครับท่านที่อยากจะฟังสรุปก็ดูจากตรงนี้นะครับหรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เถ้าแก่ใหม่ .com นะครับสินเชื่อตัวนี้มีเงื่อนไขอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยละกันครับ โอเคนะครับสำหรับสินเชื่อนะสินเชื่อส่วนบุคคลของ J Money นะครับเป็นยังไงครับสินเชื่อตัวนี้เนาะก็เป็นบริษัทนะจาก สินเชื่อส่วนบุคคลของบริษัทนะครับเป็นการกู้ยืมเงินโดยไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์นะครับให้แก่ลูกค้านะครับที่ต้องการเงินสดไปใช้ เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับเงื่อนไขเนี่ยนะครับเงื่อนไขก็คือสูตรได้สูงสุดถึง60เดือนนะครับวงเงินนะฮะวงเงินกู้ได้สูงสุด5เท่าของเงินเดือนนะครับหรือประมาณ 500,000 บาทนะครับถ้าท่านมีเงินเดือนเดือนละ 100,000 ก็ได้ประมาณ 500,000 บาทนะครับถ้า 450,000 ก็ได้สูงสุด5เท่านะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ 0.8% ต่อเดือนนะครับสตาร์ไว้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโอนเงินเข้าบัญชีนะครับตามที่ระบุในการสมัครนะฮะไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันครับหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยนะครับที่สตาร์ไว้เนาะดอกจันไว้เนี่ยก็เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยของ effective date อยู่ที่ประมาณ 17.27% นะครับต่อปีนะฮะข้อดีครับข้อดีของ J Money มีอะไรบ้างนะครับ สมัครง่ายนะสมัครง่ายก็คือสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับรู้ผลไวนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับสามารถที่จะโทรสั่งนะโทรสั่งให้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองได้นะครับหลังจากการอนุมัตินะครับฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนนะฮะแล้วก็เงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยได้ทุกธนาคารนะครับยกเว้นในยกเว้นธกส.ธอส.ธนาคารเพื่ออาการสงเคราะห์นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและก็ธนาคารออมสินนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับโอกาสเป็นหนี้จากส่วนบุคคลเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับคือดอกก็ลดต้นก็ลดดอกก็ลดนะฮะ วงเงินกู้สูงสุดเนี่ยได้อยู่ที่5เท่าของรายได้นะครับ ก็เอาไปทำอะไรล่ะบางคนตอนนี้อาจจะมีภาระหนี้เรื่องของบัตรเครดิตอะไรต่างๆหรือหนี้สินต่างๆเรื่องอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับเอาเงินส่วนนี้ไปปิดหนี้ซะรวบหนี้ไว้ในก้อนเดียวนะฮะมันก็จะได้เป็นการลดเรื่องของดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเจรจากับเจ้าหนี้เพียงรายเดียวนะครับคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของ สินเชื่อส่วนบุคคล J Money นะฮะก็เป็นพนักงานประจำนะครับมีพนักงานประจำเนี่ยก็อายุ 20-55 ปีนะครับแนวที่สมัครนะรายได้เนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับอายุการทำงานตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะครับมีเบอร์โทรศัพท์พื้นฐานนะครับสามารถติดต่อได้นะครับมีสัญชาติไทยนะครับมีเอกสารอะไรบ้างที่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับพนักงานก็คือ บัตรประชาชนนะครับตัวจริงแล้วก็พร้อมสำเนานะครับเอกสารที่ต้องแสดงรายได้นะคืออะไรครับพวกสลิปเงินเดือนต่างๆนะครับหนังสือรับรองเงินเดือนนะตัวจริงแล้วก็หรือว่าสำเนาก็ได้นะครับพร้อมกับสำเนาบัญชีเงินฝากนะครับ การเดินบัญชีเนาะก็ไปดูการเดินบัญชีย้อนหลังมาด้วยนะครับ3 เดือนนะแล้วก็ บัญชีเงินฝากนะครับบัญชีเงินฝากนะครับเป็นแบบ เดินบัญชีก็ได้นะครับหรือแบบฝากประจำก็ได้นะครับ แล้วก็สำเนานะสำเนาหน้าบุ๊กแบงค์หน้าบัญชีธนาคารเพื่อเขาจะได้โอนเงินเข้าให้ได้นะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงครับอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่าธรรมเนียมนะครับ กรณีกู้นะครับสูงสุดไม่เกิน28ต่อปีนะฮะดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 15% ต่อปีนะฮะแล้วก็ค่าปรับนะที่สำคัญนะนี่สำคัญนะเราต้องจ่ายตรงเวลานะฮะ ค่าบริการค่าปรับค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 13% ต่อปีนะครับ ค่าจ่ายหน่วยงานราชการนะครับกรณีเป็นคือทำสัญญามันต้องทำเรื่องของอากรสแตมป์นะครับ1 บาทนะครับ1 บาททุกเงินกู้ 2,000 บาทนะครับนี่ต้องดูนะนี่1 บาทนั่นหมายความว่าถ้าคุณกู้ 20,000 นะครับคุณก็ต้องจ่าย20 บาทนะครับ ค่าจ่ายนะครับแก่บุคคลภายนอกนะครับมีค่าอะไรบ้างนะค่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับกรณีที่เราไปจ่ายภายนอกนะเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับก็ 10-30 บาทต่อครั้งนะครับโอนผ่านบัตรเครดิตบัตรATM นะก็ 10-30 บาทนะครับจุดชำระนะครับจุดชำระก็ 10-30 บาทนะครับก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วไปนะครับ ค่าบริการนะค่าใช้จ่ายในเรื่องของข้อมูลเครดิตนะฮะ ก็ขอพวกเครดิตบูโรก็ประมาณ12 บาทต่อครั้งนะครับค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงหนี้นะครับ100 บาทต่องวดนะครับเพราะฉะนั้นเรา ถ้าจ่ายตรงอาจจะไม่ต้องจ่ายพวกนี้นะฮะ ค่าใช้จ่ายนะครับต้นทุนในการดำเนินการบริษัทต่างๆนะฮะก็เป็นค่าเรื่องอะไรค่าทวงหนี้นะครับค่าใช้จ่ายกรณีเช็คคืนนะฮะ200 บาทนะทวงหนี้ด้วยนะครับ ค่าบิลนะครับค่าใบแจ้งหนี้นะครับค่าใบแจ้งหนี้เขาคิดเรานะฮะเขาคิดเรานะครับสมมุติมีการส่งมาเราคิดค่าใบแจ้งหนี้ด้วยนะครับค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบรายการนะครับก็จะอยู่ที่100 บาทครับ กรณีเบิกถอนนะเบิกถอนเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะเบิกถอนได้นะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 23 นาฬิกานะครับก็กดไปที่เบอร์ตามนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนต่างๆนะขั้นตอนนะครับก็ผมคงไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปให้นะครับถ้ากรณีท่านที่กำลังมองหาช่องทางในการที่จะหาเงินในช่วงนี้เนาะนะครับและเป็นภาระหนี้สินนะครับ การที่เราสามารถรวมหนี้นะครับการใช้ตัวสินเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถรวบรวมหนี้แล้วก็เก็บมาไว้ในช่องทางเดียวนะครับก็ลองดูนะครับของ J Money นะครับ J Money ถ้าท่านสนใจอยากจะเป็นขอสินเชื่อนะครับใต้คลิปนี้ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านก็ลองไปดำเนินการติดตามกันดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับแต่ว่าถ้ามีหนี้แล้วก็ต้องใช้นะครับและที่สำคัญคือบริหารการใช้หนี้ให้ดีนะครับอย่าเป็นหนี้อีกนะครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ